คุณผู้ชมแซวอะค่ะ
ไหน
พี่ยุทธมีรูปถ่ายอยู่นะคะ
ฮะ
ครอบครัวเดียวกันไหมคะ
ไอ้ ไอ้ที่เองเห็นเนี่ยมันเป็นคลิปไหม
เป็น เป็นคลิป
อ่ะซึ่งไม่ใช่คลิปเราถูกไหม
คลิปของเขาที่เขาไปตัด
อ่าผมยืนยันว่าอย่างมากที่สุดตอนนั้นก็คือมาประกาศว่า บริษัทนี้ได้มามอบเครื่องช่วยหายใจไฮโฟล มูลค่าหนึ่งล้าน
อืม
เวลาทำก็จะประกาศแค่นี้เป็นอย่างมาก
ที่เราพูดประกาศ
อาที่พูดประกาศอ่ะ
อ่ะ ใช่ใช่ใช่ในรายการอ่ะ
อาจจะไม่ได้ไปบอกด้วยซ้ำไปบริษัทนี้ทำอะไรยังไง
ค่ะ
หรือ อ่า ไม่ได้ไปรับประกันน่ะ
อืม
อ่าแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ออกตัวนะ อ่าตอนนั้นโควิดไง
The iCon นะครับวันนี้มาทำภารกิจ
อันนี้คลิปใคร
อันนี้นี่นี่
สำคัญนะครับอยู่ที่ช่องสามเรานำเงินนะครับมา
คลิปของเขาใช่ไหม
คุณบอสพลทำเองถูกไหม
ร่วมบริจาคเพื่อซื้อเครื่องช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยยามวิกฤต
คุณบอสพอลทำเอง
อ่าดูสิ
ไม่ใช่คลิปของเขาใช่ไหมคะ
ซึ่งเจ้าเครื่องนี้นะครับ
ไม่ใช่คลิปของเรา
มันมีความสำคัญมากครับกับการ save ชีวิตของใครหลายๆคนครับที่เรียกว่าต้องการใช้มันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงเวลาแบบนี้ก็คือช่วงที่โควิด สิบเก้า นะครับแพร่ระบาดเป็นอย่างมากเครื่องนี้ก็มีความจำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆนะครับวันนี้นะครับได้พบกับพี่สรยุทธนะครับซึ่งเราก็มีโอกาสได้คุยกันแล้วก็ยิ่งเห็นถึงความสำคัญนะครับในการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนในเรื่องนี้นะครับเราก็เลยร่วมด้วยนะครับที่จะช่วยในทันทีเนี่ยเป็นเงินหนึ่งล้านกับ สองหมื่น บาทเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยมีใครอีกหลายต่อหลายคนครับที่เล็งเห็นว่าเรื่องนี้สำคัญแล้วก็ร่วมกันนะครับบริจาคเข้ามาผมเองก็อยากจะเชิญชวนนะครับสำหรับใครก็ตามที่ เรียกว่าในช่วงเวลาแบบนี้นะครับมีกำลังมากพอที่จะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่สามารถจะช่วยเหลือนะครับคนไทยด้วยกันได้ผมเชื่อว่าการที่เราสำเร็จแล้วให้ได้และแบ่งปันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่จะทำให้ บ้านนี้เมืองนี้น่าอยู่ และเป็นการช่วยเหลือนะครับคนไทยด้วยกันได้อย่างดีที่สุดครับ
อ่านั่นก็คือเอาภาพที่มามอบแล้วก็ไปยืนพูด ถ่ายคลิป แล้วเอาไปตัดต่อเป็นคอนเทนต์เอาไปนำเสนอในแพลตฟอร์มของเขา อ่าอันนี้ก็ลงไปรับมอบสังเกตดูอ่าถ้าคุยยาวกว่านี้คุณจะไปนั่งคุยกันนะ อ่ามันก็เหมือนกับมอบแล้วก็ทักทายกันนั่นแหละและจริงๆเป็นเครื่องช่วยหายใจ
อืม
เครื่องช่วยหายใจตอนนั้นเนี่ยโควิด
ค่ะ
อ่าผมก็เลยนึกย้อนเลย เออก็ไม่ได้ผิดกติกาดิจะมีจิตใจอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมเครื่องนี้ก็ส่งไปตามโรงพยาบาลในต่างจังหวัดอะที่ตอนนั้นโควิดมันต้องการมากเพราะมันขาดแคลนเลย
ค่ะ
ชาวบ้านยังซื้อไปเก็บกันเลยอะ
ค่ะ
จำได้ใช่ไหม อ่านี่ มันก็มี เอ่ออะไรนะ นึกถึงสคบเลยอันนี้ไงไหม เป็นการนำเสนอใน The iCon Group เห็นไหม เออ แล้วสคบน้องจำได้ไหม
ให้โล่
อ่ะที่คุณอ่าคุณจิราพรบอกจะต้องไปตรวจสอบอาจจะขอโล่คืน
ใช่
ใช่ไหม
ก็คือว่าทางบริษัท The iCon Group อะตอนนั้นไปบริจาคหน้ากากอนามัยกับเจลแอลกอฮอล์
อืม
อ่าก็เลยได้รับการคัดเลือกเนี่ยค่ะ รับรางวัลจากทางสคบ
วันคุ้มครองผู้บริโภคไทยก็รับรางวัล ข้อมูลจากสคบก็คือบริจาคหน้ากากกับเจล
แอลกอฮอล์ใช่ค่ะ
ล้างมือ อ่ะแล้วพอมันก็มีคอนเทนต์ออกมาจากอีดีไอคอนเหมือนกันไหนดูสิ
นี่ก็รู้สึกดีใจภูมิใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับที่ได้มารับรางวัลในวันคุ้มครองผู้บริโภคไทยที่จัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งวันนี้คงเป็นอีกหนึ่งคำยืนยันนะครับว่าเรามีความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อผู้บริโภคและเห็นความสำคัญของผู้บริโภคมากแค่ไหน รางวัลนี้นะครับก็เป็นเสมือนเครื่องเตือนใจที่ทำให้เราขอมอบคำสัญญาไว้ให้กับผู้บริโภคทุกๆท่านนะครับว่าเราจะพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการบริการรวมถึงคุณภาพมาตรฐานของสินค้าให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะคำว่าดีที่สุดหยุดเราไม่ได้
นี่ไง
วันนี้ก็รู้สึกดีใจภูมิใจ
อ่าอันที่ก็บอกว่าที่คุณจิราพรบอกว่ามาเคลม
อืม
ว่าเป็นรางวัลที่พิสูจน์ ซึ่งมาคนละเรื่อง อันนี้ทำให้นึกถึงเท่านั้นแหละแต่ไม่ได้มีประเด็นอะไรหรอก อ่าอย่ามาเรียกบอสนะ ตอนนี้เป็นคำต้องห้าม
บอสหยุด
น้องใบ ฮะ บ้าเปล่า อย่ามาเรียกกันนะ อ่าตอนนี้ ท่านผู้ชมหัวเราะกันใหญ่เลยบอกให้ไปออกโหนด่วน โหนเรื่องเท่ามด น้อง เรื่องเท่ามด เอออ่ะจริงๆนะ นี่เคราะห์ดีนะผมเป็นคนไม่อวดนะ ฮะ
ถ้าอวดอ่ะ
อ่าไม่หมายถึงมักผมเคยสงสัยนะ
ค่ะ
เอ่อที่ชอบ อวดอ่ะ เออนะ เออทุกวันนี้มีแต่คนบอกว่า เออมีตังค์แล้วแต่งทำตัวงี้เหรอ
ดูชุดวันนี้ซะก่อนค่ะ
เอาไปเดินตลาดบางท่านบอกสาบานได้ใช่ไหม
วันนี้คือคุณสรยุทธ
อ่าเสื้ออยู่บ้านน้องไบร์ทรู้ไหม มันขาดดูเลย ไอ้ที่ถ่ายกับไอ้พวก คือเสื้อขาดมันใส่สบายนะ
ใช่ใบก็ขาด
น้องรู้ป่ะ
รู้เพราะใบก็ใส่ขาด
คือเสื้อขาดเนี่ยไอ้เสื้อที่มันใช้แล้วมัน
แปลว่ามันเปื่อยแล้วมันนิ่มไงคะมันนิ่มเราไว้ใส่นอน
มันนิ่ม เออบางคนจำนวนมากเข้ามาถากถาง
ว่า
เออ ประมาณนั้นน่ะ
ประมาณว่ามีตังค์มากมายแต่ไม่มีเงินซื้อเสื้อใส่อย่างเงี้ย
เออ เออมันก็เลยแบบ
<laughs> เออ
แต่แต่กำลังจะบอกเอาไม่ได้ซื้อเสื้อมานานแล้วนะจะบอกให้ เอาทุกวันนี้อยู่บ้านก็ได้เสื้อพวก
เสื้อที่เขามาให้
ของแถมเสื้อที่หยดได้เก็บไว้สองตัว
<chuckles>
แล้วก็เสื้อสามก๊ก
เมื่อเช้าพี่ยุทธก็ใส่เสื้อนี่มาค่ะ <chuckles> หนังอะไรสักเรื่องหนึ่งอ่ะ
มานะแมน
เออมานะแมน อะไรสรยุทธนอนน้อย ใจดี
เออ มันใส่สบายนะ
<chuckles> เนี่ยแขวนอยู่เนี่ย
ผ้ามันนุ่ม
ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงแต่เคยตั้งข้อสังเกตอย่างมากมายเลยท่านผู้ชมว่า เออยังไงนะ คนที่เขาตั้งใจจะโชว์เนี่ย เคยมีความสงสัยเป็นส่วนตัวแต่เคยคิดว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะนะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เออแล้วหลังๆเนี่ยมันมันน่าจะเป็นเทรนด์แล้วต่อไปนี้มันหลายเคสแล้ว
หยุดโชว์ละ
เออ
แต่ว่ามันอาจจะเป็นหนึ่งในเขาเรียกอะไรใช่ใช่
กลยุทธ์
ที่จะสร้างความเชื่อมั่นหรือสร้างแรงจูงใจว่า โอ้เนี่ยทำแล้วจะมีสตางค์เหมือนท่านนี้ อย่างเงี้ย
เออ
ใช่ไหมคะ
น้องจำได้ไหมเคสไหนอ่ะพี่ไม่อยากจะเอ่ยเยอะ คือ เออไปซื้อรถอ่ะ
อือฮึ
อ่าใส่รองเท้าแตะเลยนะ
อืม
กางเกงขาสั้นจำได้ไหม
อืม
อ่าเข้าไปในโชว์รูมเลยแล้วถ่ายเลยรางวัลแห่งความตั้งใจ
อ๋อจำได้ค่ะ
อ่ารางวัลแห่งความตั้งใจอ่านนักข่าวเช็คไปที่โชว์รูมปรากฏว่ามาดู
ไม่ได้ซื้อ
รถแบบซุปอ่ารถแบบซุปเปอร์คาร์
รถ ใช่ รถหรูอะค่ะ
อันนี้เอาให้เห็นว่าวันนี้ ให้แม่น้องเซนดีใจ ยังใส่กางเกงฟรีจากนครสวรรค์อยู่เลย นี่ อ่านี่เป็นลายปลาเสือต่อใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเรา confirm สิ
ว่าพี่ยุทธใส่กางเกงอย่างเงี้ยนะคะมาทำงาน
ฮะ เออแล้วก็ได้เป็นอันที่อภินันทนาการนะ
<laughs> จากคุณแม่น้องเซน
แล้วพี่ก็ว่ามันสบายดี
ค่ะ
ใส่แล้วสวยด้วย
กางเกงนครสวรรค์
มีคุณค่า แล้วรู้สึกว่าได้ช่วยชาวบ้านด้วยนะ
ค่ะ อืม
เพราะลายนี้สวย
นี่ไงคุณผู้ชมก็บอกกางเกงสวย
มีหลายคนถามผมว่าซื้อที่ไหนเนี่ย อันนี้ปัญหาต่อไปคือต้องกลับไปถามมาสิ
ถามน้องเซน
ฮะ ใช่ไหม เออ
รองเท้าพี่ยุทธไปไหน คุณผู้ชมถาม
เอามาเป็นรองเท้าแตะไงเลยไม่สุภาพที่จะเดินออกไปด้วยรองเท้า
ก็คือถอดดีกว่า <laughs> ถอดดีกว่าใส่ <laughs> พี่ก็เลยถอดไว้ตรงนี้
อืม <laughs> ไหน <laughs> ใส่เสื้อฟรีกางเกงฟรี อ่ะ คือ ไม่ไม่ต้องมาสรุปให้
<laughs>
อย่าสรุปให้ ผมเป็นคนสบาย
อืม ชิล
ๆใช่ไหม เอ่อแต่ว่า คือต่อไปมันจะเกิดเทรนด์ใหม่ละ
ค่ะ
อ่ากรณีที่ไปอวดกันมากๆเนี่ยจะเฉพาะ มันจะกลายเป็นในที่สุดมันจะถูกตั้งข้อสงสัยแล้วเพื่อจูงใจไหม
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
เพื่อจูงใจหรือเปล่า
อืม
อ่าแต่เข้าใจนะ บางคนมีของแบรนด์เนมก็อยากจะอวด
อืม
ใช่ไหม
อืม
น้องอยากอวดไหม
ไม่อยากอวด
ฮะ
ไม่อวด ไม่มีจะอวดค่ะ
ฮะ เออแต่พี่ไม่เข้าใจอย่างสิ้นเชิงเลยก็คือ ทำไมต้องเอาเงินสดมาเก็บไว้ที่บ้านต้องมากมาย
อืม
ที่ตั้งเรียงเลยอ่ะ
อ๋อ อันนั้นแม่ตั๊ก
หลายเคส
อ๋อใช่ เขาก็จะโชว์เปิดตู้เซฟ ซื้ออะไร แล้วก็ตั้งเป็นให้เป็นของขวัญ ให้รถ ให้ของชิ้นใหญ่ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม ไหน อภิยุทธสร้างภาพอยากได้บัตรคนจนแน่ๆ
คุณผู้ชม
เออ
คุณผู้ชม
จริงๆนะพี่ก็อยากจะได้มาทดสอบดูนะ
<laughs>
เออพี่ยุทธสร้างภาพ <laughs> อยากได้บัตรคนจนแน่ๆ ทำไมรู้อ่ะ <laughs> ฮะ เออฮะ <laughs> ตายแล้ว
ผ้าขี้ริ้วห่อทองนี่พี่ยุทธบอกว่าไอพี่คุณผู้ชมบอกว่าพี่ยุทธเป็นผ้าขี้ริ้วห่อทอง
นี่ ไม่จริงๆคือมันใส่สบายน้อง
อืมมันเหมือน
แล้วก็ซักต่างๆก็ไม่ซีเรียส
ใช่ไม่ต้องรีด
คือ ไม่ใช่ไม่ต้องรีดอย่างเดียวไม่ต้องถนอมอ่ะ
เออค่ะ
น้องเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
อ่าเสื้อผ้าดีๆน้องเวลาจะซักคิดมากไหม
มากซักมือ
ใช่ไหม
ค่ะหรือซักแห้ง
ต้องไปจ้างเขาซักใช่ไหม
ใช่ซักแห้งหรือซัก
เออมันจะต้องขนไปไอ้นี่เหรอยัดมันเข้าไปเถอะ
อืม
ปับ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 
ปั่นเลย
เออ ยิ่งปั่นย้วยหน่อยยิ่งใส่สบาย
อ่ะใช่ให้มันยืดหน่อย
เออไหน เออ ไหน เออ
ผ้าคีริ้วห่อทอง
นี่ เออสำคัญฟรี เอ้า เราจะไปทิ้งทำไมอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เอออย่างเสื้อยืดเนี่ยแหม
คุณตันรวยกี่ล้านก็ยังใส่เสื้อขาดอยู่บ้านทุกคนชอบเสื้อขาดหมด
มันใส่สบาย
มันนิ่ม
เออมันใส่สบายแล้วเหมือนกับว่ามันผ่านการ อ่ะทุกวันนี้ยังไม่ทิ้ง เอาบางตัวนี่ขอบเขิบนี่มันไปหมดแล้วมันใส่สบาย
ค่ะกางเกงก็เหมือนกันย้อยๆแล้วก็เอายางรัด
ใช่ไหม
ตรงเอวอะ
อ่ะพี่ไม่ทำถึงขนาดนั้น อ่ะพี่ยืนยันพี่ไม่ทำ น้องทำเหรอ
<laughs> บางตัวค่ะ บางตัวที่เราใส่สบายมากเอาอย่างยาง
น้องทำเพื่อ
ตรงเอวใช่ไหมคุณผู้ชมก็ทำเชื่อไปดิ
ไม่ทำไม่มีใครเข้ายางมารัดอันนั้นเกินไปสักนิดหนึ่ง
ไม่ยางมันยืดแล้วใช่ไหมคะเราเอายางมัดได้
ฮะ เออ
<laughs>
เออเนี่ยเห็นไหมเสื้อเก่าคุณสมบัติคือเนื้อนิ่ม
อืม
อ่าเห็นไหม อ่า
นี่ไงใช่ค่ะคุณไบร์ทเห็นไหมคุณผู้ชมก็เอาอย่างยางรัดกางเกงเหมือนกัน
เออ ไหน
นี่ไงเห็นไหมทำกันทั้งนั้นละค่ะ
เออ
<laughs>
เออพี่ยุทธเคยโดนเอาไปแปะในคลิปยิงแอดเม็ดฟู่ดิไอคอนใช่ ใช่ แปะคลิป แล้วก็ไปประกอบ อาด้วยความเคารพผมด่าในรายการเลย
อืม
แล้วคืนวันนั้นคุณกันติดต่อมาขอโทษ
อ๋อใช่
จำได้ไหม
อ่าอ่าอ่านึกออกแล้วค่ะ
อ่า อ่าคุณกันบอกมันเป็นคนอื่นที่เขาขายไม่ได้เป็นบริษัท
อืมเพราะมันมีเหมือนแม่ข่ายมันมีขาย
อ่าเหมือนกับว่าคนย่อยๆเอาไปขายแล้วเอาไปทำ
ค่ะ
ไม่ใช่คุณกันผมก็บอกคุณก็ต้องไปบอกห้ามทำแบบนี้มันไม่ได้ อ่าครั้งนั้นจำได้ไหมที่ด่าในรายการเลยอ่ะ เอาสินค้ามาด่าเลยอ่ะ
อืม อืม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 จำได้จำได้
ด่าในรายการเลยเพราะ
มันจะมีคลิป
คือผมสรุปไปเลยว่าถ้าคุณทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ถูกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าสินค้าทำแบบนี้แปลว่ามึงมันต้องไม่ดี
อืม
ด่าเลย อ่ะคือวันนั้นคุณกันกันตาถาวรเนี่ยติดต่อมาแล้วที่สุดโทรศัพท์
เมื่อเมื่อไม่นานมานี้แหละ
ไม่นาน
เมื่อหลักเดือนเนี่ยค่ะ
อ่ะคุณกันก็จะรถโทรศัพท์มา
ให้
แล้วก็มาขอโทษ
ค่ะ
แล้วก็จะไม่ให้เกิดขึ้นอีกแล้วบอกจะไปบอก
ค่ะ
จำได้ไหม
จำได้
ที่พี่ด่าไปเลยอ่ะ
จำได้เราพูดกันในรายการนี้นะคะเราก็จำได้ว่าคุณกันโทรศัพท์มาหา
แต่ตอนนั้นมันไม่ได้ติดกับคำว่า The iCon ไงมันอาจจะเป็นสินค้าไง
อืมอืม
จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ด่าแหลกเลยตอนนั้นน่ะ
จำได้
อ่ะตอนหลังนี่ไม่ด่าแล้วเพราะมันทำอะไรก็ไม่เกิดประโยชน์แล้ว อ่ะล่าสุดมันยังขายอยู่เลยหลังจากลำโพงมาเป็นอะไรกงนาฬิกาอะไรก็ไม่รู้ ล่าสุด เพจปลอม
อืมยิงแอดด้วย
เออเอาขึ้นมาดูสิ อันนี้ท่านผู้ชมส่งเข้ามาทั้งนั้นแหละ เหน็ดเหนื่อยแล้วเกินนี่ไง
นี่ไงเพจปลอมแอบอ้างตัวจริงไม่ยิงแอดพี่ยุทธบอกมันเขียนว่าอะไรนี่คือข่าวจริงนะทุกคนเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของบริษัท Apple แจกโปรโมชั่นลดราคาครั้งใหญ่ที่สุด นี่
นั่น
เป็น Apple Watch อะไรพวกนี้ค่ะ
เออซึ่ง นี่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว อ่าได้แต่บอกเอาเป็นว่าต่อไปนี้ ขอโทษนะ เฟซบุ๊ก บางทีเรื่องดีๆเป็นต้นว่าเกี่ยวกับการรับบริจาคหรือช่วยองค์กรหน่วยงานที่สำคัญ ใจนี่คิดจะยิงแอด อ่าต่อไปนี้ ไม่ได้อ่ะถ้าตัวจริงไม่ยิงแอด
เพราะถ้ายิงเดี๋ยวกลายเป็นปลอมทันทีเลยค่ะ
ถูกต้อง อ่าก็น้องไบร์ทไม่เห็นแล้วกรณีบอสเนี่ย
ค่ะ
อ่าผู้ที่เข้าไปร่วมในกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นระดับ supervisor อ่า dealer จะถูกบอกให้ทำอะไร
ยิง ad ขายของไม่ได้เหรอยิง ad ยิง ad
อ่าเพราะฉะนั้น ลักษณะการยิง ad มันเป็นข้อสงสัยแล้ว
อืม
น้อง
อืม
อ่าพูดกันตรงๆ อ่ายิง ad เนี่ยใครรายงานยังไงก็จะไม่มีปัญหา อ่าแต่ตัวจริงเนี่ยปิดกั้น
เออ
ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เพราะฉะนั้นประกาศเป็นความขวัญบัดนี้ ถ้าเปลี่ยนแปลงผมจะแจ้ง อัดถ้าเพจจริงไม่ยิงแอด
อืม ค่ะ
อะขอโทษนะคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์ก
อดได้เงิน
ผมทำอย่างอื่นไม่ได้เลยเพราะ ไอ้ที่มันโผล่มากมายมันยิง ad ทั้งนั้นเลยเห็นไหมได้รับการสนับสนุน
สปอน
อันนี้เรียกว่ายิง ad
ค่ะ ก็คือสปอนเซอร์อะค่ะ
แล้วมันก็จะ
ขึ้นมาบ่อยๆให้เห็น
ใช่ไหม อ่ะเอาเป็นว่าต่อไปนี้เพจจริงไม่ยิง ad
อืม
ตกลงตามนั้นไหม
นี่ไงบอกเพื่อนที่บอกว่าเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เป็นเหยื่อไม่ได้สังเกตว่าเพจจริงไหมพอเห็นรูปพี่เชื่อเลย
อ้าว อ่ะเชื่อคนง่ายไปนะ
<laughs> คุณผู้ชมลองดูมันจะถูกยิงสปอนเซอร์มาเนี่ยค่ะ
ฮะ
สังเกตตรงนั้นนิดนึงเนี่ยได้รับการ
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือสปอนเซอร์อะไรสักอย่าง
นั่นน่ะ สปอนเซอร์แล้วเติม อี ดี ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ก็คือก็คือได้รับการสปอนเซอร์มาอย่างเงี้ย
เต็มเลย ยังขายอยู่เลยแล้วดูสิกวนตีนมาก ขึ้นว่าไงนี่คือข่าวจริงนะทุกคน
อืม
เออ เหน็ดเหนื่อยไปหมดแล้ว เออ ไหน ฟังไม่ขึ้นยังไงก็ฟังไม่ขึ้นเรื่องอะไร อ่า เพจปลอมที่จ่ายค่าเซิร์ฟเวอร์ให้ Facebook ให้เพจอะไรคืออะไรไม่เข้าใจ
อืม
อืม อ่าคน มันก็มีจริงๆว่าคนเชื่อนะ
ใช่มีคนเชื่อค่ะ
อ่าบางคนบอก พี่ยุทธเปลี่ยนรูป บ้า
ถ้าเปลี่ยนปุ๊บนี่กลายเป็นตัวปลอมทันที
ผมเป็นตัวปลอมไปเลย
<laughs>
น้องเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะถ้าเปลี่ยนปุ๊บ <laughs>
อ่าพี่ยุทธต้องเปลี่ยนรูปทุกวันผมกลายเป็นตัวปลอมทุกวันเลย ฮะ <laughs> คือทางเดียวก็คือว่าอุตส่าห์ได้ติ๊กฟ้าเนี่ย มันควรจะได้ลิขสิทธิ์ หน้า
อ่าไม่ให้ใครไปทำซ้ำ
เออจริงๆ Facebook ง่ายมากเลยแสดงความบริสุทธิ์ใจนะ ถ้าอุตส่าห์ได้ติ๊กฟ้าคือการยืนยันตัวตนถูกไหมต้องส่งเลขบัตรประชาชนอะไรเลยนะ
ค่ะ
อ่าไอ้หน้าผมไอ้ที่เป็นสีส้มเนี่ยคุณห้ามใช้
อืม
ใครใช้ก็แปลว่าผิด
อืม
เท่านั้นเองถูกไหม
อืม
เพราะทำไมไม่ทำ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
มันควรจะเนี่ยไอ้ไอ้ภาพสีส้มเนี่ย เอานี่คำขวัญมาแล้ว
เพจจริงไม่ยิงแอดแน่
<laughs> ท่านผู้ชมส่วนหนึ่งคืองก ไม่มีเหตุจำเป็นต้องยิงแอด อ่าเพจผมเนี่ย อ่า จะเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ทำมาค้าขายนะ
อืม
ไอ้ที่ทำรายการทุกวันนี้เนี่ยเป็นเป็นกรณีที่ให้มีค่าใช้จ่ายกับการทำงาน
ค่ะ
อ่าอันนี้เนี่ยไม่มีสปอนเซอร์อะไรยังไงเพราะฉะนั้นก็ มันเป็นสังคม ต้องการแลกเปลี่ยน อ่า engage นี่มันเกิดขึ้นจากการที่ท่านผู้ชมรู้สึกว่าได้คุยกับผม
อืม
แล้วบางทีผมก็เข้าไปหมุนหมุนดูบ้าง
ค่ะ
อ่าหรือบางทีสังเกตดู อ่าข่าวบางทีข่าวใหญ่โตมากเลย อ่า engage แพ้สวัสดีวันจันทร์ <coughs> แปลว่าท่านผู้ชมลูกเพจรู้สึกว่าทักทายกับผม
ค่ะ
ผมก็เข้าไปดูนะ อ่ารู้สึกสวัสดีด้วยไง
ค่ะ
อ่าน้องดูเถอะ ข่าวใหญ่ๆอะไรแทบแย่โพสต์ปุ๊บ คนเข้ามาปฏิสัมพันธ์น้อยกว่าสวัสดีวันพุธ น้องนึกออกไหม
นึกออกค่ะ
เออ ยิ่งถ้าเป็นบอสซามูนะโอ้โห
โอ้โฮ ซามูถล่มทลาย
ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะมันคือการสื่อสารกัน
อืม
ลักษณะ engage มันเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ อ่า นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
นี่ไม่อยากจะคุยขนาดปิดกั้นนะ อ่าสวัสดีวันจันทร์เนี่ย ไหนน้องดูสิเอาวันนี้ล่าสุดนี่เปิดไปกี่โมงมองไม่เห็นเว้ย
วันนี้ ของวันนี้
แปดร้อยยี่สิบเก้าความเห็น
อืม
เนี่ยสวัสดีไปเมื่อตอนตีห้ากว่า
ค่ะ
แปดร้อยยี่สิบเก้าความเห็น เอาไปดูเถอะ อากรณี เอ่อ ไปมอบตัวไม่ใช่ไปให้ปากคำบอสมินบอสแซมเป็นข่าวใหญ่มาก อาความเห็นร้อยเจ็ดสิบ
อืม
ไม่ได้ขายที่คอนเทนต์ข่าวแบบนั้นโดยตรง
อืม
มันคือสังคม
ค่ะ
เนี่ยโพสต์เมื่อเช้าสดๆร้อนๆ แปดร้อยกว่าความเห็นน่ะ
อืม
ถามว่าเขาดูตรงไหนเขาดูไอ้ตรงนี้แหละ
ค่ะ
และท่านผู้ชมขอบคุณจริงๆเพราะสามารถจะมา อ่านี่คือการต่อสู้กับ Facebook
ค่ะ
ด้วยสังคมของเรา
อืม
น้องนึกออกใช่ไหม อ่าบางที อ่าท่านผู้ชมจะรู้เลยบางที เอ๊ะมันหายไปไหนสักช่วงหนึ่ง สลบ
ใช่ <chuckles>
อ่าแล้วมันก็สลบไปพร้อมกับทีมงานนี่แหละ น้องสังเกตไหม
ใช่ บางทีว่า เอ๊ะ พี่ยุทธเงียบหาย คือจะรู้เลยว่าพี่ยุทธอะนอนตื่นกี่โมง ตอนนี้ตื่นแล้ว
แล้วบางที ถ้าหายไปไหนแปลว่าวันนั้นต้องไปธุระที่ไหน
ใช่ ถ้าเห็น
ไอ้ทีมงานมันก็หยุดไปหมดเลย
ถ้าเห็นตอนเย็นเงียบไปเนี่ย โอ้ สงสัยพี่ยุทธไปธุระ เห็นไม่โพสต์เลย แล้วตื่นขึ้นมา พอไว้ตื่นปุ๊บเนี่ย ไบร์ทดูได้เลยว่าพี่ยุทธตื่นหรือยัง ดูโพสต์สุดท้ายว่ามันกี่ชั่วโมงเดียว เพราะถ้าตื่นแล้วเดี๋ยวแกจะโพสต์เลยค่ะ
อ่า
<chuckles>
เออเห็นปุ๊บเลย